อันนี้ก็เป็นเสียงเดินเบานะมันก็จะเสียงประมาณนี้นะครับผม
โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนนะครับมาดูวิธีการทำท่อของผมนะครับในสเต็ปลูก56นะครับผมของเวฟ125นะครับตัวคาบูนะครับผมที่ผมได้ผ่าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันนะครับซึ่งหลายๆคนก็ชื่นชอบเสียงที่ผมทำนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำนะครับผมว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับผมเนาะขนาดเป็นแบบไหนนะครับมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมในการผ่าท่อใบที่ผมใส่ในคลิปนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันก่อนนะครับผมเผื่อใครยังไม่ได้รับชมนะครับผมเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูนะผมไป
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะนี่นะครับผมท่อก็เป็นสภาพนี้เลยให้ถ่ายดูท่อก่อนนะครับผมปลายก็ยังเป็นปลายที่ขันเปลี่ยนไส้นะครับผมเสียงมันจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสียงเดินเบานะมันก็จะเสียงประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ฟังสักหน่อยนะผมว่า เสียง รอบสูงมันจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวรอบมันจะติดมือไหมนี่ นะมา <laughs> ดับเลยอ่ะ เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะเดี๋ยวผมเบิ้ลเลยนะ เป็นไงเสียง ทุกคนชอบเสียงนี้ไหมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะในคลิปนะครับผม
โอเคนะผมก็หลังจากที่เราไปฟังเสียงกันเมื่อสักครู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในภายในท่อที่ผมทำนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะผมก็สำหรับท่อที่ผมทำนะครับก็จะเป็นท่อของเวฟ125นะครับเป็นแบบปลาย3รูเนาะอย่างที่เห็นในคลิปนะครับผมจะเห็นว่ามันสามารถที่จะเปิดแผ่นกั้นของ ปลายท่อออกได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนไส้เปลี่ยนอะไรได้นะแต่ว่าก็คือเดิมๆเลยของท่อใบนี้นะครับผมไส้มันจะโดนเชื่อมมานะครับข้างในมันไม่สามารถที่จะดึงไส้ออกมาได้นะครับผมก็เลยต้อง ผ่านะครับในการผ่าก็จะเป็นการผ่าตรงกลวยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งปลาย เนาะฝาปิดตรงนี้นะครับก็จะเป็นน็อตขัน3รูนะครับไส้มันก็จะโดนเชื่อมมานะครับโอเคนะครับผมก็เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมว่าผมผ่าแล้วผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมหลักๆเลยนะครับผมที่ผมทำก็จะเป็นเกี่ยวกับท่อนะครับแล้วก็ท่อใบนี้นะครับผมจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีแผ่นตะแกรงกั้นอยู่ตรงนี้แผ่นหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ต้องทะลวงออกนะครับแผ่นกั้นตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ก็จะทะลวงออกมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผม ที่ ผมใส่เข้ามาเพิ่มก็จะเป็น ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น ไส้ท่อนะครับซึ่งไส้ตรงนี้จะเป็นไส้ขนาด30นะครับ30มิลรูใน30นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ รูนอกมันก็จะประมาณ32นะครับซึ่งมันก็จะ พอดีกับคอท่อนะครับผมซึ่งคอท่อที่เราใช้ก็ จะเป็นขนาด32มิลนะครับทำไมผมถึงใช้32มิลเพราะว่ารูในมันแค่30เองนะครับประมาณ30นิดๆนี่แหละนะครับคนดูนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไส้ตรงกลางตรงนี้นะครับไส้ตรงกลางตรงนี้นะครับผมใช้ไส้เป็นแบบไส้ตะแกรงนะครับจะเห็นว่ามันเป็นรูเยอะๆนะครับนี่ นะครับ ไส้ตะแกรงขนาดเท่าไหร่นะครับผมตะแกรงขนาด32มิลนะครับตรงนี้มานะครับ32ไส้ตะแกรงก็32นะครับ มันก็จะมารับกันพอดีนะครับผมส่วนปลายออกตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ผมใช้แค่28นะครับแล้วก็ ตรงปลายที่มันยื่นออกมาตรงนี้ผมก็ใช้ รูใน28นะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าในคลิปอ่ะมันจะเป็นปลายแบบว่าปลายเล็กๆเองนะครับซึ่งเสียงที่มันออกมามันก็ จะออกในโทน นุ่มๆทุ้มๆนะครับอย่าลืมนะครับว่า ข้างในภายในท่อเนี้ยคือเราต้องยัดใยแก้วให้เต็มเลยนะครับตรงนี้ผมยัดใยแก้วทั้งหมดเลยนะครับยัดแน่นเลยนะครับเพราะว่าเสียง เดินเบามันจะเป็นเสียงนุ่มๆทุ้มๆนะครับพอเวลาเราเบิ้ลเนี่ยเสียงมันก็จะออกเป็นแบบว่าเหมือนกับจะมีแพร่เล็กน้อยนะครับผม แล้วจะสงสัยกันใช่ไหมครับผมว่าทำไมผมถึงใช้ท่อออกตรงนี้ แค่28นะครับในเมื่อใส่แบบไส้ตะแกรงมา32แล้วเนี่ยทำไมต้องมาลดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าถ้ามันโล่งเกินไปนะครับผมสำหรับไส้ท่อเนาะโล่งมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ รถมันจะ แรงปลายอ่ะมันจะไม่มีกำลังนะครับอันนี้คือ ในส่วนตัวผมนะที่ผมลองทำแล้วนะครับ ถ้าแบบว่าถ้าเอามาตรงๆเลยเอาแบบไส้ตะแกรงมายาวตรงเลยออกเป็นแบบอันเดียวกันเลยนะครับแรงท้ายมันตกนะครับผมก็เลยต้องลดตรงนี้ลงนะครับเพื่อให้มันยังมีแบบ แรงอั้นนะครับในการคายไอเสียเนี่ยคือให้มันมีแรงอั้นสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันโล่งเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ แรงในรอบปลายมันยังมีอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรของเวฟ125ในการผ่าสเต็ปลูก56นะครับ ใบวาล์วก็วาล์วเดิมก็ได้นะผมหรือจะเป็นวาล์วโซก็24 28นะครับผมก็ใช้สูตรแบบนี้ก็ได้นะครับทำง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเนาะคอท่อก็ใช้เป็นคอ32มาเลยนะครับ ในอันนี้คือในสูตรของผมนะครับส่วนถ้าใครจะไปปรับเปลี่ยนตรงส่วนไหนเพิ่มเติมก็ ลองดูนะครับผมมันไม่มีสูตรตายตัวเนาะถ้าอยากแบบว่าอยากได้เสียงที่มันแน่นกว่านี้ก็อาจจะเป็น เปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนไส้กลางตรงนี้เนาะจากไส้ตะแกรงเป็นไส้แป๊บเจาะรูเอาก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะให้มันนุ่มเบากว่านี้ เราก็เพิ่มตรงนี้นะครับให้มันเป็น ตะแกรงนะครับผมแต่ก็คือมันก็จะไม่ค่อย แรงชุดต้นมันก็จะไม่ค่อยแบบหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันระบายออกตรงนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมยัดใยแก้วให้มันแน่นๆนะครับ ก็จะได้เสียงที่แบบนุ่มๆนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พามาดูวิธีการทำท่อในสเต็ป56ของผมนะครับของเวฟ125เนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับผมไปแล้วครับคลิปนี้ ไป